ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองนี่ มี tram ผ่านมาพอดีเลย หมุนตัวหนึ่งรอบ หมุนทำไม
วันนี้จะมาทำอะไร คุยแล้วนะ
ทำไมเสียงเสียงดุจังอะ
<laughs> เสียงปกติเว้ย
วันนี้เราจะมานี่เราจะมาเปิดร้านใหม่แต่เราต้องกินอาหารกลางวันก่อน Sweet Soul เป็นร้านขนมที่สวยๆมีร้านเดียวใน christchruch นะ
น่าจะร้านเดียวตอนเนี้ย
ใช่ตอนนี้หาอะไรกินอยู่ว่าจะกินคาเฟ่หรือกินร้านอาหารดีวะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นนะแถมใหม่ด้วยอันนี้อีกคันนึงอันนี้อีกคันนึง เฮ้ยอันนี้เป็นสีฟ้านี่เป็น city tour สรุปว่าเราก็ไปกินร้านเราเคยกินนะร้านนี้แหละเลิศเลิศเลิศเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ร้านสวยมากแบบดูป่าป่าชอบเข้าป่าช่วงนี้ทำงานแทบทุกวี่ทุกวันนะทำโอทีด้วยไม่ได้เข้าป่าเข้าป่าปลอมไปก่อน อ๋อนี่ไงเมนูตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราแอบดูเมนูแล้วว่าเออ มันมีน่ากินหลายอย่าง นี่สั่งไปแล้วนะจ๊ะสั่งไปเรียบร้อยน่ากินมากไม่ได้มานานมากเพราะว่าไม่ได้เข้าเมืองบ่อย แต่นี่อยากให้ดูนี่มันมีแบบถ้าใครอยากกินสเต็กอ่ะเอ้ยโอเคเลยอ่ะ นี่มันมีหลายอย่างอ่ะราคาในสี่สิบสามเหรียญสี่สิบสองเหรียญสามสิบเก้าเหรียญเออโอเคถือว่าราคาปกตินะ
แต่ไม่ได้สั่งมาให้ดูเนาะ
แต่ไม่ได้สั่งมาเพราะว่า
มันเยอะแล้ว
มันเยอะแล้วแล้วก็สเต็กก็ปกติทำที่บ้านน่ะ <laughs> นานๆถึงจะกินข้างนอกทีสเต็กอะนะ ที่นี่ค็อกเทลเยอะมากเลยครับเมื่อกี้นี้ตีไวน์ไวน์ก็เยอะไวน์ก็เยอะ เราสั่งอะไรไป <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 สั่งอะไรไปนะเขา taste ไม่รู้แล้วเราเห็นมีมีสตรอเบอรี่ <laughs> เขามีสตรอเบอรี่มันเป็นอันนี้แก แมนดารินจินในรูปมันดูออกมันเป็นสตรอเบอรี่เยอะๆแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันส้มเยอะ
เออของจริงมันส้มนะ
เพราะมันเป็นแมนดารินจินไง
ก็ดีก็ดี
ชิม กลิ่นส้ม จินจินไม่กลิ่นส้ม
เข้มไหม
เข้มแล้วก็ไม่มีรสสตรอเบอรี่ โอเคเดี๋ยวเราจะสลับที่นั่งมานั่งฝั่งนู้น โอเคมาแล้วชิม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 ตรงกลางเลย <laughs> ตรงกลางจะได้ไส้เยอะสุด นั่นมันคือพิซซ่าป่ะนิชาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่พิซซ่าใช่เป็นขนมปังแต่เหมือนพิซ
แต่ว่ามันเป็นเหมือนเหมือนปังพิซซ่านั่นแหละ
มันเหมือนพิซซ่า
มันก็คือเขาเรียกว่า flat bread
เออใช่ ใช่ใช่
Everything all good, guys?
โอเค
Perfect. Thank you.
อืมอร่อยกว่าเหมือนพิซซ่า เฮ้ยอร่อยแกอ่ะชิมแกกินเลยอร่อยป่ะ อืม อืม เห็ดอะตัวเห็ดอร่อยอืมเขาอบเห็ดมาอร่อยเลยแหละแกไปกิน ตอนนี้ฉันเนี่ยชิมเข้าไปใช่ป่ะมันจะมันจะมีบางจุดอะที่โดนเกลือแล้วมันจะแบบมันจะ เค็มพอดีกับ oil อะตรงไอ้ตัว oily ของเขาอะแล้วก็เห็ดอะ มันก็คือมันเหมือนพิซซ่าแต่ว่ามันแป้งมันนุ่มกว่าแล้วก็ ดี ไส้เยอะหน้าเยอะแป้งน้อย โรยเกลือแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วย อืมมันเข้ากับน้ำมันกับ oil มาก อืม รอบที่สามเพราะว่าเมมเต็ม <laughs> ชิมอีกชิมรอบที่สาม อืม อันนี้รสชาติแบบออกเปรี้ยวๆอ่ะมันจะแบบว่าเข้มข้นมะเขือเทศมากซอสมะเขือเทศ ชิมแต่ซอสนะแล้วก็มากินนี่พับพับอะไร ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบมะเขือเทศไม่ใช่เหรอแกนี่ฉันพัวพันอะไรพัวพันกับช้อนส้อม
เขาอ่านแล้วเป็น cream sauce ไงเป็น white wine
เหรอเออไม่ได้อ่านเลย อืม
ก็เลยเขี่ยเพราะว่า
ตักไปเหมือนเหมือนโดนเกลือ
ปกติ ปกติ ใช่ปกติเราจะกินแต่
ตักไปเหมือนโดนเกลือ
มะเขือเทศ
อืมแกมาส่องใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวแกมาส่องใกล้ๆความความครีมความครีม ไหนให้ดูไกลๆนี่
เนื้อใช่ไหม
อ่ะเนื้อแกเนื้ออ่ะฉันกินเนื้อเลยแล้วกันนะหมดเรื่องหมดราวไป อืมอันนี้เค็มมากแก
จะได้ไม่เลี่ยนไง
แต่ แต่ตัวซอสดี ไม่เลี่ยนเลยแก ตัวเส้นล่ะ กินแบบเป็นข้าวเตี๋ยวกินใส่ช้อนด้วย ความสวยงาม อืม
เส้นสด
เฮ้ย อร่อยจัง
มันเป็นเส้นสด
แต่ อร่อยแต่ออกเค็ม
ต้องคนก่อนหรือเปล่า
คนคนต้องอาจจะต้องคนแกเพราะว่าเขาจะโรยเกลือข้างบนไง
มันมีชีสด้วย
อืมให้มันเข้าเข้ากันเฮ้ยตัวตัวเนื้ออร่อย โอเคเดี๋ยวเรามาตัดนี้กัน ตัดนี้นะคะ
กะหล่ำ
ดอกกระหล่ำดอกขาวกระหล่ำนี่ดูตรงนี้ทำอย่างไรยกมาได้
โอ้แทบจะไม่เห็น
แทบจะไม่เห็นนี่คือ
อะไรอยู่ข้างบนอ่ะคือชีสใช่ไหม
ความอ้วนของเราเนอะมาชิมเลยเป็นสเต็กอะเขาบอกเป็นสเต็ก
อ๋อมันชื่อเมนู cauliflower steak
ใช่
อืม
อืม อันนี้ดีแก
มันคืออะไรอ่ะข้างบนอ่ะ
ชีสแก
เอาเหรอ
อืม
อร่อยใช่ไหม
คือด้วยความที่ ไอ้ cauliflower อีดอกขาวอะมันออกหวานๆใช่ป่ะมันจะมีรสชาติเวลาต้มมันออกหวานแล้วกินกับน้ำพริกอะแล้วข้างบนมันเป็นแบบเค็มแล้วนี่เน้นเค็มชีส <laughs> เค็ม โอเคเรามาดูนี่ ตัวหอยตัวตัวซีฟู้ดตัวซีฟู้ด มีกุ้งดูกุ้งว้าว หอยนี่เราจะกินนี้ก่อนอุ้ยปลาแก ดีแกสั่งสองอันนี้มันดีมากเลยแกไม่เลี่ยนโอเคชิมโดยรวมเลยแล้วมาพูดใหม่ไปกินหิว ปลาทุกคนคือมันใหญ่มากเลยอ่ะเยี่ยม เข้าปากเลยนะ อืม ใช้ของสดดีมากเลยอ่ะ สดหมดเลยอ่ะแบบรสชาติมันแบบไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ เลิศ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะ คือว่า ไอเนี่ยมันมันปกติแล้วไอเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น beef cheek ใช่ป่ะ beef cheek ปกติมันจะเป็นแบบเป็นซอสมะเขือเทศ อันเนี้ยคือมันเป็นซอสครีมอ่ะเออแปลกเอออร่อยดีไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกที่ที่ได้ลองไปเป็นครีมนะไอ้ไอ้ตรงที่มันเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยคือดีมากเลยอ่ะดีจนคิดว่าเฮ้ยอยากกลับไปทำที่บ้านแล้วก็คลุกข้าว เมื่อกี้เราลองเอาเส้นเนี่ยไปคลุกกับไอ้ซอสในเนี่ย ซีฟู้ดอะเฮ้ยดีมากเลยอะ แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะสั่งเป็นพวกขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแต่เราดันสั่ง cauliflower กับชีสก็เค็มไปอีกจ้า แต่ว่าก็โอเคนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเชดด้าใช่ป่ะมันเหมือนเขาแบบใส่พริกออกมามันมีความเผ็ดลดความเลี่ยนนิดนึงโอเคอยู่ โดยรวมก็ อร่อยอร่อยมาได้มาได้ดีเลยแหละ ห้องน้ำยังหรูหรานะคะ ห้องน้ำสวยมากห้องน้ำหรู ถ้าอยากได้สีนี้ไว้ทำที่บ้านนะทำที่บ้านห้องน้ำสีเขียวเลยไหมทำสีเขียว ต้องลายดอก บาย นี่เขาทำร้านใหม่แบบมีชั้นสองสวยเลย ไม่ค่อยมีคนเราจะนั่งโต๊ะใหญ่ไปเลยจ้า คือเมื่อกี้อิ่มมากใช่ไหมตอนแรกว่าจะไม่มาละจะมาวันหลังละกันมาถ่ายวันหลังแต่ว่า เอาวะ เอาวะ <laughs> มาแล้วนะ นี่เราก็สั่งอันนี้มา มันไม่มีของโปรดชอบรสไอ้ cherry blossom แต่ไม่มีเราก็เลยสั่งช็อกโกแลตมา แล้วก็อีกอันหนึ่งดูแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ดูดิ <laughs> เป็นรสมัทฉะ จริงๆก็พอจะรู้รสชาติร้านนี้แล้วล่ะมา นี่เรามาดูเนื้อในของนี้ก่อน เรียกว่าเนื้อในเลยนะคะ รู้สึกว่าโบราณไปไหน เนื้อในดูแบบละครหรือเปล่าละครหนังข่าว ขอมีดได้ไหมคะ จิ้มแบบไร้อารยธรรมนะคะ ว่าไม่ได้ให้มีดมา
อ่ะใช่ปกติเขาจะให้มีดนะ
ทำไมเขาไม่ให้คะทำไม นี่อันนี้สั่งช็อกโกแลตไว้ก่อนนะคะปลอดภัยอืมอืมมูสมูสมูสอร่อยอืมอันนี้แบบว่า เธอฉันไม่อยากจะสัมผัสฉันแตกมันออกมาอุ้ยมันจะแตกออกมา มันมีไส้ไหมแก ต้องมีสิอุ้ยแก ฉันน่าสั่งเหมือนแกนะ ไม่น่าเลยแก อันนี้แกเป็นไส้แหละ ลืมมาดูเลย โอ้ยให้ดูไส้ นี่นี่นี่ ว้าว ฉันกินเลย อืม อืม ดีดีดีเลย แต่ข้อเสียของร้านนี้นะคือรู้ไหม ราคาแรงมาก อันนี้คือสิบ สิบสาม สิบสองเนอะ
สอง
อืม ค่อนข้างค่อนข้างแรงเลย แต่ว่าถ้าเทียบค่าแรงโอเคอยู่ ไม่มีปัญหา นะ แต่ว่าถ้ามาจากไทย แต่เราดูที่เมืองไทยก็ไม่ถูกนะ เออ ทีนี้เมืองไทยเท่าไหร่นะ ถ้าประมาณอ่ะสมมติให้เป็นสิบเหรียญประมาณสองร้อยป่ะ สองสองร้อยกว่าสองร้อยแปดสิบเหรียญ
สองร้อยแปดสิบ
เอ้ยไม่สองร้อยแปดสิบบาท
บาท
นะ
เออไม่ถึงสิเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไม่ถึงเพราะว่าค่าเงินไม่ถึงโอเค
อืม ถึงปะ ยี่สิบคูณยี่สิบสอง
ยี่สิบสองก็สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยสิบ
สองสองร้อย
ประมาณสิบ
ห้าสิบ
เออ ประมาณนั้น ประมาณสองร้อยนิดๆอืม
สองร้อยห้าสิบ
กินต่อ อืมแต่จะบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยกาแฟขมมากขมมากที่สุด อร่อยร้านเนี้ย ไม่หวานมากรสสวัสดิ์มูสอร่อยมาก เราว่าอันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้เท่ากันแล้วกัน เท่ากันเท่ากันแป๊บไปที่จอดรถ คือจะแนะนำว่าที่จอดรถตรงนี้นะ เรียกว่า The Crossing ราคาถูก สองชั่วโมงแรก สามเหรียญห้าสิบเท่านั้น ถ้าที่อื่นข้างนอกก็ประมาณเป็นคิดเป็นชั่วโมงอะแต่นี้สองชั่วโมงสามเหรียญห้าสิบแล้วก็แลปลอดภัยนะ <laughs> ช่างกล้องเก่งมากตบมือตอนนี้ช่างกล้องเดินถอยหลังอยู่ แต่กระชนรถเขาแล้ว เอาใหม่มาตรงนี้น่าเกลียดไหมแกน่าเกลียดไหมเขามาถามยังไม่ได้กินเลยแกไม่ได้เข้าปากเลยแก
ใช่
รีบไปแม็กในนี้เรียกเต็มจานเลยงง่มาก
ใช ใช่
ให้กินก่อนไหมอร่อยแก